สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาทำต้นมอนสเตอร่าจิ๋วกันดูนะคะ ไปเริ่มต้นที่อุปกรณ์กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ทำต้นมอนสเตอร่าจิ๋วเนี่ยก็จะมี เป็นที่นวดดิน มีดสำหรับตัดนะคะ นี่มี2แบบ แล้วก็จะมีเป็นไม้แกะสลัก ไม้ปั้นดินปั้นนะคะ แล้วก็ดินโพลิเมอร์นะคะ ดินตัวนี้เนี่ยเราต้องจำเป็นต้องมีเตาอบนะคะสำหรับอบดินเพื่อที่ให้ดินแข็ง ก็คือจะไม่เหมือนกับดินญี่ปุ่นหรือว่าดินไทยนะคะ ที่สามารถแห้งเองได้ อันนี้เราจำเป็นต้องมีเตาอบนะคะ เตาอบขนมทั่วไปก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีลวด ตะกร้าจักสานอันนี้ก็คือเอาไว้ใส่กระถางต้นไม้ลงไปอีกทีหนึ่งเก๋ๆนะคะ แล้วก็จะมีสีอะคริลิกที่เราจะใช้เพ้นท์หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำกระถางต้นไม้กันก่อนนะคะ กระถางต้นไม้เนี่ย ถ้าเราทำออกมาแล้วมันดูแบบเบี้ยวๆบูดๆบ้าง มันก็ได้ฟีลดีนะคะ แบบ มันจะดูเหมือนเป็นงานเครื่องปั้นดินเผา งานเซรามิกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปอบเลย ก็เบี้ยวบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ใบไม้มันก็คือ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ก็ลบรอยคมๆออกอย่างนี้นะคะ เกลี่ยๆให้มันแบบดูแบบ เนียนๆเป็นธรรมชาติมากที่สุด เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใช้ ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ปั้นอะไรก็ได้นะคะ ก็คือเป็น ลักษณะประมาณอย่างเงี้ยกรีดเข้าไปตรงกลาง ตรงกลางใบนี้ เสร็จแล้ว ทำครีบใบนะคะ ก็คือ ปกติมันน่าจะมีประมาณสัก5ถึง ประมาณ 4-5 แฉก กรีดเข้าไป เป็นร่องใบนะคะ นี่ก็อีกข้างหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ต้นไม้อะไรก็ ไม่อินเทรนด์เท่ากับต้นมอนสเตอร่าอีกแล้ว ต้นหนึ่งนะคะ ราคาเป็นล้าน ถ้าซื้อมาแล้ว มันตายขึ้นมาจะทำยังไง หายไปเลยนะครับ 1 ล้านบาท นี่นะคะก็ได้แล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะใช้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หัว กลมๆนิดนึง ทำ ตรงนี้ให้ ถ้าสังเกตดูตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบ ไม่เป็นแหลมๆอ่ะ มันจะแบบเป็นกลมๆมนๆนิดนึงตรงส่วนของ ซีใบตรงนี้นะคะ นี่พี่ก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย ทำสนุกสนุกไปพร้อมๆกัน เรียบร้อย นี่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ได้2ใบแล้ว ก็ทำสักประมาณ 5-6 ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ เอามารวมกัน พี่ก็จะทำเป็นมันก้านยืดอีกทีหนึ่ง ต่อไปเป็นขั้นตอนของการทำก้านนะคะ ก็ใช้ลวดนะคะ ที่มีขนาดเล็กประมาณนี้ พอเราตัดลวดเสร็จนะคะ เราก็ลองวางดูก่อน วางดีไซน์ดูก่อนว่า ต้นไม้เราเนี่ย จะให้เป็นประมาณไหน สูงต่ำ เอียงมากเอียงน้อยยังไงนะคะ ก็ลองจัดวางดูก่อน แล้วก็ ใช้ดินนะคะ ทำประมาณอย่างนี้ ทำก้าน ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ หมุนๆแบบนี้นะคะ เข้าไป แล้วก็เหลือตรงส่วน ที่จะเอาไปติดกับใบ นิดนึง ก็ทำให้มัน เล็กๆ หมุนๆให้ก้านมันเล็กลง ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ก้านแล้วก็ได้ใบมอนสเตอร่าแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะนำไปอบที่เตานะคะ เราก็ มาดัดใบให้เป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นใบตรงๆแบบนี้มันจะดูแบบไม่เหมือนจริงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบ ตัวก้านกับใบกันนะคะ ให้ตัด ดินสีเขียวนะคะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ผึ่งให้เป็นแบบ เส้นๆ เราใช้เจล ดินโพลิเมอร์นะคะ นิดหนึ่ง เราก็ป้ายอย่างนี้เข้าไป เสียบก้านกับลวดอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ใช้ ตัวกาวดินโพลิเมอร์ติดเข้าไปข้างหลังอย่างนี้ แล้วเราก็ ใช้ไม้ ตกแต่งให้เป็นก้านเล็กๆ พี่ลืมแนะนำอุปกรณ์ก็คือตัวฟีโมลิควิดตัวที่เป็นดินโพลิเมอร์ที่เป็นเจลน้ำเหลวๆแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ ในกรณีที่ติดตัวดินโพลิเมอร์กับดินโพลิเมอร์ด้วยกันเนี่ย เราก็จะใช้ตัวนี้อะค่ะ เหมือนแบบคล้ายๆกาวเลยเชื่อมต่อ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปอบได้เลยค่ะ ต่อไป เราก็เอาดินนะคะใส่ลงไปในกระถาง ตรงส่วนของก้านเนี่ยเราสามารถ บิดหักได้นะคะ เพราะว่า เราใช้ลวดเป็นแกนกลาง ทีนี้เราก็ใช้ดินกลบอีกทีนึงนะคะ เซตเพื่อที่จะให้เขาเซตตัวอยู่ แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรานำไปอบก่อนนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการเพ้นท์นะคะ สีที่ใช้เป็นสีอะคริลิกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอให้สีแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปเคลือบกัน แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ ต้นมอนสเตอร่าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ นำไปเคลือบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กระถางกันเนาะ ใส่กระถางเข้าไปอีกทีหนึ่ง กระถาง เดี๋ยวเราลองมาวางในครัวมินิเจอร์ของเราดูนะคะ ว่าจะน่ารักแค่ไหน เป็นไงเอ่ย น่ารักไหมคะ ดูสดชื่นขึ้นเยอะเลย